ก่อนจะไปฟังเรื่องราวสุดประหลาดของวันนี้ ฝากกดติดตามช่อง Miruku Style หน่อยนะคะ อาหารมันคือสิ่งที่เราได้รับทุกวันในชีวิต แต่สำหรับนักโทษประหารมันคือมื้อสุดท้ายก่อนความตาย ที่ถูกเรียกว่า last meal และนี่คือ 10 อันดับอาหารสุดท้ายของนักโทษ ที่ทั้งสะท้อนความคิดและความรู้สึกในขณะนั้น อันดับที่ 10 เดวิด เวน สโตเกอร์ สโตเกอร์เติบโตมากับชีวิตที่ไม่ราบรื่นนัก เขาจบเพียงระดับการศึกษาต่ำ และเคยทำงานเป็นผู้ควบคุมเครื่องจักรกลหนักและช่างไม้ ก่อนจะก้าวพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมระหว่างการปล้นร้านสะดวกซื้อในปี 1986 หลักฐานแน่นหนาจนศาลพิพากษาโทษสูงสุด คือโทษประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษ เวลาผ่านไปกว่าทศวรรษ ในที่สุดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 1997 วันสุดท้ายของชีวิตเขาก็มาถึง ตามธรรมเนียม นักโทษจะได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้าย สำหรับสโตเกอร์ เขาเลือกเมนูง่ายๆ แต่ครบเครื่อง เบอร์เกอร์ 2 ชิ้น เฟรนช์ฟรายส์ และมันบดราดเกรวี่ เมนูเหล่านี้อาจจะดูธรรมดา เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เราหลายคนคุ้นเคย แต่สำหรับนักโทษที่ถูกพรากอิสระไปนานหลายปี มันคือรสชาติแห่งความสุขเล็กๆ ที่เขาอาจไม่ได้ลิ้มรสมานานแล้ว ทุกคำที่กินช่างเต็มไปด้วยความหมาย เพราะเขารู้ดีว่านี่จะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายในชีวิต บางคนมองว่าอาหารมื้อสุดท้ายคือการปลอบโยนจากรัฐ เป็นความเมตตาเล็กน้อยในวาระสุดท้าย แต่บางคนก็มองว่ามันคือพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เพราะในขณะที่รัฐอนุญาตให้คุณเลือกอาหารที่คุณอยากกิน แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที พวกเขาก็จะพรากลมหายใจของคุณไปตลอดกาล อันดับที่ 9 แอนโทนี เรย์ เวสลีย์ เวสลีย์เติบโตในเท็กซัส เขาเรียนหนังสือได้เพียงถึงชั้นประถมปีที่ 8 ก่อนจะออกมาใช้ชีวิตด้วยการทำงานเป็นแรงงานรับจ้าง ใช้แรงกายแลกเงิน แต่ในที่สุดเส้นทางของเขาก็เดินไปสู่จุดที่ผิดพลาด และลงเอยด้วยการถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต วันที่ 13 พฤษภาคม คศ 1997 วันสุดท้ายของชีวิตก็มาถึง เขาถูกส่งตัวไปยังเรือนจำฮันส์วิลล์ยูนิต รัฐเท็กซัส ที่ซึ่งทุกนาทีเดินไปสู่จุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนเข้าสู่ห้องประหาร เวสลีย์ได้รับโอกาสเลือกอาหารมื้อสุดท้าย เขาไม่ได้เลือกอาหารหรูหราหรือซับซ้อน แต่กลับขอเมนูง่ายๆ ที่หลายคนคุ้นเคย ไก่ทอด 3 ชิ้น ขนมปัง 1 แผ่น และเฟรนช์ฟราย เขากินอาหารมื้อนี้ช้าๆ เงียบๆ เหมือนกำลังซึมซับทุกคำอย่างมีสติ เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีโอกาสได้กินอีกแล้ว เมื่อมื้อสุดท้ายจบลง สิ่งต่อไปคือคำพูดสุดท้ายของเขา เวสลีย์หันไปพูดต่อหน้าผู้คุมและครอบครัวเหยื่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า I want you to know that I did not kill anyone. I love you all. มันคือถ้อยคำสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของการยืนยันความบริสุทธิ์ น้ำหนักของการฝากความรักครั้งสุดท้ายไว้กับโลก อันดับที่ 8 โทมัส แอนดี้ แบร์ฟุต แบร์ฟุตเติบโตมาในชนบท ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความยากจนและความไม่แน่นอน แม้เขาจะพยายามใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่โชคชะตาก็พาเขาเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม จนสุดท้ายถูกตัดสินให้รับโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อวันสุดท้ายของเขามาถึง ตามธรรมเนียม นักโทษได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับแบร์ฟุตมันไม่ใช่อาหารหรูหราหรือฟาสต์ฟู้ดทั่วไป แต่เป็นมื้อที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความเรียบง่ายที่เขาคุ้นเคย อาหารมื้อสุดท้ายของแบร์ฟุตประกอบด้วยข้าวสวยข้าวโพดผัดพริกหยวก ถั่วพินโตบีน ผัดผักและบีทรูทดอง ซุปมะเขือเทศเสิร์ฟพร้อมแครกเกอร์ ถั่วแดงกวน และน้ำอัดลม แบร์ฟุตนั่งกินอย่างช้าๆ ทุกคำที่เข้าไปเต็มไปด้วยการซึมซับรสชาติชีวิตที่ผ่านมา และเตรียมใจเผชิญความตายที่ใกล้เข้ามา และสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าจดจำมากที่สุด คือข้อความสุดท้ายก่อนตาย แบร์ฟุตกล่าวว่า ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะสามารถย้อนมองสิ่งชั่วร้ายที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ เหมือนกับแม่มดที่เราจับไปเผาทั้งเป็น ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมไม่ได้คิดอาฆาตใคร ผมยกโทษให้ทุกคน ผมหวังว่าทุกคนที่ผมเคยทำอะไรให้ จะยอมให้อภัยผม ผมสวดภาวนาทั้งวันให้ภรรยาของเหยื่อได้ขับไล่ความเคียดแค้นไปจากหัวใจของเธอ เพราะความเคียดแค้นในใจนั้นจะส่งเธอสู่นรก เช่นเดียวกับบาปอื่นๆ ผมเสียใจสำหรับทุกอย่างที่ผมได้กระทำต่อใครก็ตาม ผมหวังว่าพวกเขาจะยกโทษให้ผม ถ้อยคำเหล่านี้สะท้อนถึงความสำนึกผิดอย่างลึกซึ้ง และความปรารถนาให้ทุกคนที่เขาเคยทำร้าย ได้รับการให้อภัย มันเป็นทั้งการยอมรับความผิด และการสื่อสารถึงความเป็นมนุษย์ที่ยังมีความเมตตา แม้ในวินาทีสุดท้าย อันดับที่ 7 เจมส์ รัสเซล รัสเซลเติบโตมากับเสียงดนตรีในบ้าน เขาเล่นเครื่องดนตรีหลายชนิด และได้สร้างผลงานเพลงในช่วงวัยหนุ่ม แต่โชคชะตาและการตัดสินใจผิดพลาดพาเขาเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม และลงเอยด้วยการถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อถึงวันสุดท้าย รัสเซลได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้าย และสิ่งที่เขาเลือกกลับเรียบง่าย นั่นคือแอปเปิลหนึ่งผล รัสเซลก้มหน้ากินแอปเปิลอย่างช้าๆ ทุกคำที่กัดเป็นการซึมซับความทรงจำแห่งชีวิต เหมือนโน้ตสุดท้ายของเพลงที่เขาเล่น เพราะหลังจากนี้จะไม่มีเสียงเพลง ไม่มีคำพูด และไม่มีรสชาติอีกแล้ว ข้อความสุดท้ายของเขาไม่ได้ถูกบันทึกอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เขาเลือกในมื้อสุดท้ายก็สะท้อนตัวตนของเขา นักดนตรีผู้มีชีวิตผูกพันกับความเรียบง่ายและเสียงเพลง จบชีวิตด้วยแอปเปิลเพียงหนึ่งผล อันดับที่ 6 เจฟฟรีย์ อาเลน บาร์นี บาร์นีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในวัยเด็ก แต่โชคชะตานำเขาเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม และสุดท้ายเขาถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อถึงวันสุดท้าย เขาได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้าย สำหรับบาร์นี่ เมนูที่เลือกแสนเรียบง่าย นั่นคือคอร์นเฟลกใส่นม เมนูธรรมดาที่หลายคนคุ้นเคย แต่สำหรับนักโทษที่กำลังจะเผชิญความตาย นี่คือรสชาติสุดท้ายของชีวิต ความเรียบง่าย ความสงบใจ และความทรงจำจากวัยเด็ก ทุกคำเหมือนการซึมซับรสชาติและความทรงจำที่ผ่านมา เพราะหลังจากคำสุดท้ายของอาหารจะไม่มีรสชาติใด ๆ อีกแล้ว และเมื่อมื้อสุดท้ายจบลง ข้อความสุดท้ายของเขาก็สะท้อนถึงความสำนึกผิดอย่างลึกซึ้ง เขากล่าวว่า "I am sorry for the things I have done. I deserve this punishment. May Jesus forgive me." คำพูดสั้นๆ แต่หนักแน่น เป็นการยอมรับโทษและการวิงวอนต่อสิ่งที่สูงกว่า มันสะท้อนถึงความสำนึกผิด และความปรารถนาของมนุษย์ที่จะได้รับการให้อภัย แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต อันดับที่ 5 จอนนี่ แฟรงค์ แกเรต แกเรตใช้ชีวิตเป็นกรรมกร ทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง แต่โชคชะตาและการตัดสินใจผิดพลาดบางอย่างทำให้เขาเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม และลงเอยด้วยการถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อถึงวันสุดท้าย เขาได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้าย สำหรับเขาสิ่งที่เลือกเรียบง่ายแต่หวานชื่นใจ นั่นคือไอศครีม มันอาจดูธรรมดา แต่สำหรับชายผู้ใช้แรงกายทำงานหนักทุกวัน นี่คือรสชาติสุดท้ายของชีวิต ความหวาน ความสบายใจ และความทรงจำเล็กๆ ที่ทำให้ใจสงบก่อนเผชิญชะตากรรม ทุกคำที่กินเหมือนการซึมซับความทรงจำและความสุขเล็กๆ ก่อนวินาทีสุดท้ายของชีวิต และเมื่อมื้อสุดท้ายจบลง ข้อความสุดท้ายของเขาก็สะท้อนถึงบุคลิกและทัศนคติของเขา เขากล่าวว่า "I want to thank my family for loving and taking care of me. As for everyone else, I don't care." คำพูดสั้นๆ กระชับแต่ชัดเจน เขาเลือกมองความรักและการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และปล่อยให้ความเห็นของคนอื่นๆ ผ่านไป อันดับที่ 4 วิลเลียม พรินซ์ เดวิส เดวิสใช้ชีวิตทำงานอย่างหนักในฐานะช่างมุงหลังคา เขาใช้แรงกายทำงานทุกวันเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง แต่โชคชะตาและการตัดสินใจบางอย่าง พาเขาเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม จนสุดท้ายเขาถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อวันสุดท้ายมาถึง เดวิสได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับเขาเป็นมื้อที่เต็มไปด้วยอาหารหลากหลายและรสชาติโปรด อาหารมื้อสุดท้ายประกอบด้วย ไก่ทอด 4 ชิ้น ขนมปัง 4 ก้อน ถั่วแดงกวน ชีสขูด 1 ถ้วย ขนม 2 ห่อ น้ำอัดลม 6 กระป๋อง ทุกคำที่กินเหมือนซึมซับรสชาติของชีวิตที่ผ่านมา เป็นการให้เกียรติร่างกายและความทรงจำของเขาก่อนจะเผชิญความตาย และเมื่อมื้อสุดท้ายจบลง ข้อความสุดท้ายของเขาก็สะท้อนถึงความสำนึกผิดและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ผมอยากบอกครอบครัวเหยื่อว่าผมเสียใจอย่างยิ่งทั้งในความคิดและจิตใจสำหรับความเจ็บปวดและทุกข์ระทมที่ผมได้ก่อขึ้นจากการกระทำของผม ผมอยากขอบคุณทุกคนที่แดนประหารที่แสดงความรักต่อผมตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมหวังว่าการบริจาคร่างกายของผมเพื่อจุดประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ และบางส่วนอาจนำไปใช้ช่วยเหลือใครบางคนได้ คำพูดเหล่านี้เต็มไปด้วยความเสียใจ ความสำนึกผิด และความหวังว่าแม้หลังความตาย ชีวิตของเขาจะยังสามารถทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ อันดับที่ 3 เจรัลลี มิเชล มิเชลใช้ชีวิตทำงานอย่างหนักในฐานะช่างไม้ เขาใช้มือและแรงกายสร้างสิ่งต่างๆ แต่โชคชะตาและการตัดสินใจผิดพลาดบางอย่างทำให้เขาเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม จนสุดท้ายเขาถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อวันสุดท้ายมาถึง มิเชลได้รับสิทธิ์เลือกอาหารมื้อสุดท้าย สำหรับเขาสิ่งที่เลือกเรียบง่ายและหวานชื่นใจ นั่นคือลูกอมจอลลี่แรนเชอร์ ลูกอมสีสันสดใสที่วางอยู่ตรงหน้า มันอาจดูธรรมดา แต่สำหรับชายที่กำลังจะเผชิญความตาย นี่คือรสชาติสุดท้ายของชีวิต ความหวานเล็กๆ ที่ทำให้ใจสงบก่อนวินาทีสุดท้าย ทุกคำที่กินเหมือนซึมซับความทรงจำและความสุขเล็กๆ ที่ชีวิตเคยมี เป็นการให้เกียรติร่างกายและความทรงจำของเขาก่อนจะเผชิญความตาย และเมื่อมื้อสุดท้ายจบลง ข้อความสุดท้ายของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ความรักและความหวัง ผมเสียใจสำหรับความเจ็บปวด ผมเสียใจสำหรับชีวิตที่ผมพรากไปจากคุณ ผมขอการให้อภัยจากพระผู้เป็นเจ้า และผมร้องขอสิ่งเดียวกันจากคุณ ผมรู้ว่ามันอาจเป็นเรื่องยาก แต่ผมเสียใจต่อสิ่งที่ผมได้ทำลงไป สำหรับครอบครัวของผม ผมรักพวกคุณทุกคน จงเข้มแข็ง และจงรับรู้ว่าความรักของผมจะอยู่กับพวกคุณตลอดไป ผมรู้ว่าผมกำลังจะกลับบ้านไปอยู่กับพระเจ้า จงหลั่งน้ำตาแห่งความสุขให้แก่ผม คำพูดเหล่านี้เต็มไปด้วยความเสียใจ ความสำนึกผิด และความรักต่อครอบครัว มันเป็นการยืนยันถึงความเป็นมนุษย์ แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต อันดับที่ 2 โรเบิร์ต แอนโทนี แมดเดน แมดเดนใช้ชีวิตเป็นพ่อครัว ทำอาหารเลี้ยงตัวเอง และผู้คนรอบข้าง แต่โชคชะตาและการตัดสินใจบางอย่างทำให้เขาถูกตัดสินโทษสูงสุด โทษประหารชีวิต เมื่อวันสุดท้ายมาถึง แมดเดนมีความตั้งใจพิเศษเกี่ยวกับอาหารมื้อสุดท้าย เขาร้องขอให้นำอาหารมื้อสุดท้ายไปมอบให้คนไร้บ้าน แต่คำร้องของเขาถูกปฏิเสธ นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนถึงความใจบุญ และความคิดถึงผู้อื่นของชายผู้กำลังจะเผชิญความตาย แมดเดนนั่งลงอย่างเงียบสงบ เตรียมตัวเข้าสู่ห้องประหารในวันที่ 28 พฤษภาคม 997 แม้จะไม่ได้รับอาหารมื้อสุดท้ายตามที่หวัง แต่ทัศนคติของเขาเต็มไปด้วยความสงบและความสำนึก และข้อความสุดท้ายของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ความเข้าใจและการให้อภัย ผมขอโทษสำหรับความสูญเสียและความเจ็บปวดของคุณ แต่ผมไม่ได้ฆ่าคนเหล่านั้น หวังว่าเราจะได้เรียนรู้บางอย่างเกี่ยวกับตัวเราและผู้อื่น และเราจะเรียนรู้ที่จะหยุดวงจรความเกลียดชัง และความอาฆาตพยาบาท และให้ความสำคัญกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ ผมให้อภัยทุกคนในกระบวนการนี้ ซึ่งดูเหมือนจะผิดพลาดไป คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงการยอมรับความจริง ความเมตตา และความปรารถนาที่จะให้โลกเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาด อันดับที่ 1 โรเบิร์ต แอนโทนี คาร์เตอร์ โรเบิร์ต แอนโทนี คาร์เตอร์ เกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี คศ 1964 ชีวิตของเขาในวัยเด็กไม่ได้มีสิ่งพิเศษอะไรนัก เขาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นแรงงานในรัฐเท็กซัส และเมื่อโตขึ้นก็ทำงานรับจ้างทั่วไป เป็นกรรมกรใช้แรงงานแลกกับค่าจ้างเพียงพอให้ยังชีพไปวันๆ แต่เส้นทางชีวิตของเขากลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในปีคศ 1981 ตอนนั้นเขามีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น คาร์เตอร์ก่อเหตุชิงทรัพย์ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่เมืองฮิวสตัน และได้ยิงซิลเวีย เรเยส หญิงสาววัยเพียง 18 ปี ซึ่งเป็นผู้จัดการปั๊มเสียชีวิต เขาถูกตัดสินประหารชีวิต และถูกส่งตัวเข้าสู่แดนประหารของรัฐเท็กซัส ในปีคศ 1982 ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น และเมื่อวันเวลาสุดท้ายมาถึง อาหารมื้อสุดท้ายที่คาร์เตอร์เลือกจะกินก่อนจากโลกนี้ไปคือ สเต็กชิ้นใหญ่ มันฝรั่งบดราดซอสเข้มข้น ขนมปังทาเนยนุ่ม ไอศครีมวานิลาเย็นๆ และปิดท้ายด้วยน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว เมนูที่สะท้อนถึงความอเมริกันพื้นฐาน และคงไว้ซึ่งรสชาติที่คุ้นเคย เมื่อทานอาหารมื้อสุดท้ายเสร็จ คาร์เตอร์ก็ถูกนำตัวไปยังห้องประหาร เขาได้ฝากข้อความสุดท้ายไว้ว่า "I want to apologize to the victim's family for the pain and loss caused by my actions. I am truly sorry for what happened. I pray that God will grant me forgiveness, and I ask my own family to be strong and move forward. I love you all." คำพูดสุดท้ายนี้ทำให้หลายคนรู้สึกสะเทือนใจ แม้ว่าโทษที่เขาได้รับจะไม่สามารถชดเชยชีวิตที่สูญเสียไปได้ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำนึกผิดในวาระสุดท้ายของชายหนุ่มผู้ก้าวพลาดตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 และนี่ก็คือเรื่องราวของ 10 อาหารสุดท้ายของนักโทษ บางคนเลือกอาหารที่เรียบง่าย บางคนเลือกอาหารที่หวานหรือโปรดปราน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ อาหารเหล่านี้เป็นมากกว่ารสชาติสุดท้ายของพวกเขา ขอบคุณที่รับฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ